สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พี่ก็จะมาแนะนำตัวนี้ชื่อว่า แอปเปิ้ลดีท็อกซ์ นะคะ เขาก็จะมาช่วยนะคะ ปรับสมดุลการย่อยอาหารระบบขับถ่ายนะคะ ลดน้ำตาลในเส้นเลือด บำรุงสมอง บำรุงหัวใจนะคะ มีไฟเบอร์สูงน้ำตาลน้อยนะคะ ช่วยเร่งการเผาผลาญสำหรับคุณแม่หลังคลอด ที่การเผาผลาญไม่ค่อยดีแล้ว อยากลดน้ำหนักแบบปลอดภัย แนะนำให้ทานดีท็อกแอปเปิลนะคะ เขาจะมาขจัดของเสียนะคะ ขจัดไขมันส่วนเกินตามในร่างกายเรานะคะ ไขมันดีเขาจะเก็บไว้ เขาจะขับออกเฉพาะของเสียส่วนเกินที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ หนึ่งซองมีอยู่เจ็ดเม็ดค่ะนะคะ ราคาสี่สิบเก้าบาทนะคะ ทานได้ประมาณเจ็ดวันนะคะ ให้ดื่มน้ำเยอะๆเพื่อขับของเสียออกนะคะ ก็จะทำให้น้ำหนักลดพุงยุบนะคะ สัดส่วนกระชับนะคะ ทานง่ายไม่ติดคอ ไม่มีผลข้างเคียงปลอดภัยนะคะ confirm เลยว่าทานดีเห็นผล ลำไส้สะอาด คุณจะรู้สึกได้เลยว่าคุณโล่งสบายตัวผิวพรรณดี ทานอะไรเข้าไปก็เห็นผลนะคะ ยิ่งออกกำลังกายด้วย ควบคุมอาหารก็ยิ่งจะผอมไวไปอีกนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สั่งซื้อสอบถามได้ แม่นิดก็ขายมาหลายปี ตั้งแต่ปีพศหกสิบเนาะ แอปเปิล ดีท็อก นะคะ สนใจก็สั่งซื้อได้นะคะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่เข้ามาสั่งซื้อสินค้าในช่อง YouTube ของแม่นิดนะคะ แล้วก็แฟนเพจ แล้วก็ Facebook นะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆ TikTok ด้วยพี่นิดอาจจะเพิ่งไปเล่น แต่ก็ยังไม่ได้เล่นเก่งอะไรหรอกนะคะ นี่ก็ส่วนมากแม่นิดก็จะทำแต่งานขายของออนไลน์เลี้ยงลูกอะไรอย่างนี้นะคะ สวัสดีค่ะ